สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube สุภูสุขคนครับห่างหายไปดนนะครับผม บ่ได้เทสบ่ได้หยังเลยครับผมช่วงนี้โควิดครับนี่ก็สิมานี่ครับรีวิวนะครับ ผีกระแทกหลัง18เอ้ย18ครับว่า15นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบที่ผมออกแบบใหม่นะครับผมตัวนี้ก็ ตั้งแต่เฮ็ดมาก็มีขนาด90ครับมี90มี85มี80และมี70ตัวนี้อยู่75ครับ บนล่าง50เฉพาะช่องในนี้46ครับผม ลึก 60.5 ครับ สิประมาณนี้ครับผมพี่น้องมีตัวนี้ครับแรงดีครับผม4ใบตัวนี้ผมใส่ดอก1,200 บาทนะครับตัวนี้
ดอกยังครับ
ดอกของโปรพัทนะครับไอ้โปรพัทที่เขาเขียนน้ำเมเล็กว่า 2,500 บาทนะครับตัวนั้นแหละ นี่ครับตัวนี้สีประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นไม้ภูเขานะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นไม้ภูเขา ยังอีกแล้วปะเนี่ย
20 มิลบ่
ภูเขา20 มิลครับตัวนี้ครับเบสนี้พี่น้องสะใจเลยครับ ตัวนี้ก็4ใบนะครับตัวนี้4ใบก็
อัดลงไป
รับงานได้นะครับผม4ใบคือรับงานได้เลยนะครับ เปิดออกทุกสไตล์นะครับนิ่มนิ่มก็ได้นะครับผม ออกนิ่มๆนุ่มลึกก็ได้นะครับ ผู้ใดสิออกแบบสไตล์ดุดันผู้ใดมักแบบสไตล์ดุดันแบบนี้ตอบโจทย์ได้นะครับผม เบื้องด้านหลังพี่น้องประมาณนี้ครับตู้น้อยๆครับผมนี่ ตู้ลึกแค่ 60.5 นะครับ แล้วก็ใส่มุมพลาสติกอันนี้ตู้ลูกค้านะครับผม ประมาณนี้นะครับว่ามีอย่างไรเป็นสเปคอนธรรมดานะครับใครสร้างแบบเพจแบบยังไดเบิร์ดนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ตู้บ่ใหญ่ครับพี่น้องบ่หนักน้ำหนักบ่หลายนะครับผมเคยเฮ็ดแบบขนาดใหญ่ๆกะ เสียงบ่สูตัวนี้ครับตัวนี้สิออกแห้งกว่าดุดันกว่าร้อยกว่านะครับ
รุ่นใหม่บ่ตัวนี้
ตัวนี้สูตรใหม่นะครับน่าจะเป็นเพราะหูตัวนี้นะครับบีบลงนะครับ แต่กะ บ่ฮู้ว่าครับจักเส้นนะครับสร้างประเทศไว้นะครับ แต่ก็เลขนะครับผมถือว่าเลขดีครับขนาดตู้กับจุกๆนะครับ4ใบนะครับ4ใบนะ2ใบกระดังซ้ำ2ครับ4กระดังซ้ำ4ครับผม ถ้าใช้2ไปเทียบกับ4ก็สูงไปได้นะครับ ตัวนี้4ใบก็ว่าไม่ดังพุ่นแล้วดอก18ก็ประมาณ2ตู้นะครับ อาจผู้ใดมาฟังก็สิแบบดังกว่านะครับดังกว่า บอกไปแล้วก็15กับ18ก็สู18ไปแล้วครับ18ดังกว่านะครับผม นี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม4ใบนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิบอกราคาเลยนะครับผม ตัวนี้ผมขายคู่ละ9,000นะครับถ้ามีขอบเล็กก็คือ คู่ละ10,000นะครับ ตกใบละ4,500เป็นมุมพลาสติกนะครับผมถ้าใส่ขอบเล็กนั่นก็คือ2ใบก็คือพร้อมดอกก็คือ10,000นะครับ อันนี้ก็คือชุดนี้ก็คือมัน 18,500 บาทนะครับ4ใบ 18,500 บาทเขาถามว่า อันนี้ของลูกค้าเพิ่นสั่งไว้นะครับผม สิประมาณนี้นะครับอันนี้คือบอกราคาเลยครับพี่น้องคุมราคาอีหลีครับ ผู้ใดได้มาฟังอ่ะ โอ้ ดัง2-3 กิโลมันดังบ่หอดหรอกครับพี่น้องงานก็อยู่ซ้ำงานแหละครับพูดถึงลอยไกลมันก็ลอยอยู่ครับพี่น้องดัง3-4 โลสู่เขาไปได้ดอกครับ
เขาได้ตั้งเต็นท์ใกล้ปานนั้น
พวกงานเขาก็เปิดน้ำงานครับมีดัง3-4 โลเขาไปได้ตั้งเต็นท์ใกล้ปานนั้นดอก อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง กำลังงามๆครับ4 ใบหน่อย
เปิดได้
โอเค
ๆยกได้อันนี้เสียงกลางเอาไว้ลองโดยเฉพาะนะครับลองดูโดยเฉพาะนะครับกะมาลองฟังเสียงกันเบิ่งเลยนะครับผม เอาอะจัดมาบ้าง
ไป
ตู้เล่นสดเนาะ
ทับบูหรือ
อาละซี่ที่เรียนโซดได้อยู่แต่กินไปหลายคนเลย แปดใบตรงไหนเนาะสวยงามเนาะ ตั้งทับ18 2 ใบบ่
โอ้สี่หัว
ดัง18 2 ใบ
ก็เคยดังแห้งกว่าเลย
18 2 ใบก็ดังกันสิได้
แรงแรง
ดังแรงเลยเนาะ ดังแรงเลยเนาะ
ทำอย่างนี้แล้วก็จะได้
พอยัง
อืม